ซากวาฬนี้ค่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งของเอเชียณปัจจุบันเนี้ยค่ะค่ะ พบยากมากๆที่จะสมบูรณ์มากขนาดนี้ เราพบในชิ้นส่วนของกระดูกสันหลัง ซึ่งยาวต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงหาง แล้วก็ไปจนถึงช่วงสันหลังช่วงช่วงคอค่ะ ประมาณสามเอ่อตอนนี้ก็คือสามสิบหกข้อ โดยที่ว่าไอ้ช่วงช่วงหางปลายหางเนี่ยค่ะมันเกิดความเสียหายแล้วก็แตกหักไปก่อน โดยที่เราพบเอ่อสะบัก ข้างซ้ายแล้วก็พร้อมแขนแล้วก็เอ่อนิ้วด้วยนะคะแล้วก็ซี่โครงเราพบยี่สิบห้าชิ้น จากที่เมื่อวานพบเอ่อ สะบัก ข้างขวา เพิ่มแล้วก็พบจนถึงแขนแล้วก็ปลายนิ้วเนี่ยค่ะครีบมันนะคะ ก็คือยิ่งเพิ่มความสมบูรณ์ของชิ้นตัวอย่างมากขึ้นก็เทียบได้เกือบจะประมาณน่าจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่าง